นั่น สนูน้อยถือกระเป๋าแดงเดินลากเอาลากเอาตามป่านะฮะ
กระเป๋าช้อปปิ้ง
งามเพื่อน
กระเป๋าเนี่ยนะจอยเราไปซื้อของ
ๆใช่
ไปซื้อกระเป๋าโอ้ย
โอ้ยร้านเนี่ยพี่จอยได้เป็นร้อยรอบจนขนทิ้งไม่หวัดไม่ไหว ผักเสี้ยนก็เยอะๆแถวแถบนี้
จอยขั้นมือจอยอยากเด็ด
จอยอยากเด็ดแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปดองแล้วจะไปเก็บไว้ตรงไหนนี่แหละจ้ะ
ได้เยอะแล้วเห็นไหม
มันได้เยอะแล้วไง
อืม
ตอนถ้าไม่ตอนเมื่อก่อนอ่ะไม่มีอ่ะ ก็เดินหาเกือบตาย
อืม
แต่ตอนนี้พอมันมีก็โอ้โหยิ่งจองห้องมากเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อืมปีหน้านะจอย
มัน ใช่ดูดิสางขึ้น
เออ
ขาวโอกโลกเลย
เต็มเลยมันออกดอกแล้ว
ดูดู
เต็มเลย
พี่พี่พี่มันออกดอกแต่ว่ามันยังอ่อนไปดูที่เพื่อนๆอันนี้ข้ามไปอย่างนี้นะจ๊ะ
เออเขามีที่ให้ข้าม
เราให้ข้ามนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
อืม
กลัวแต่จอยจะกิ้งตรงนี้แหละจ้ะ โอ้ย
ก็จะกิ้งตกมันบ่
เออมาสิ
มาสิ
เออให้มาคนเดียวได้ยังไง
เฮ้ยนี่แหละเขาวิธีการข้ามนะ
เออทาง
ทำแบบนี้เหรอจ้า
นี่ยาย
ใช่
โอ้นี่เขาเก็บอย่างนี้ก็เก็บไปออกอย่างนี้ได้
มันเริ่มแก่แล้วนี่ถ้าถ้าถ้าสูงขนาด
อ๋อดูเพื่อนๆเลย
ปีหน้าพี่จะจำไว้เลย
เออจะจะจะจำนะจ๊ะ
พี่จะจำไว้มาเก็บปีหน้า
นี่พี่สายดูนี่
อืม
นี่ เนี่ย
อืม
สมัยก่อนจอยก็เก็บอย่างนี้แล้วไปดองให้พี่กินน่ะ
ไปลองให้พี่กิน
ไปดองให้พี่กิน
รู้อยู่แต่หมายถึงว่ามันอยากได้ยาวๆกว่านี้ พี่ชอบก้านมากกว่าใบ
โอ้ย ใบก็แซ่บ
อืม
หน่อยยาย ไปให้เขาดูไปชี้ให้เขาดูสิเนี่ยขาวๆมันคืออหยัง
อันนี้คือทั้งหมดเลยก็คือ ผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยน
เออผักเสียน
เดี๋ยวมันนี่เห็นไหมมันแก่แล้วนั่นได้เอาแต่ปลายนี่ได้เท่านี้นี่
เออ เออเดี๋ยวเท่านี้เอาลงมา
ไม่ได้โอ้เลยไม่เอา
มาลงมาเถอะ
มันแก่แล้ว
เออเราจะพาไปดู
ลงมาเถอะ
ลงมาเถอะ ไม่ต้องไปโชว์เขาแล้วยายมาทางนี้ เสียงกล้องด้วยนี่อ่อนๆวิ่งวิ่งไป <laughs> โอ้ยาย
นี่เห็นปะ
นี่นี่นู่นนู่นข้างบนดูดินั่น
เออนี่แหละนั่นแหละพี่บอกแล้วว่าพี่จะจำไว้มัน
จำได้ไงนี่นี่นี่เห็นไหม
หมายถึงว่าจะมา
นี่นี่
ปีหน้า
นี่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 
เอออันนี้อ่อนอยู่ตัวนี้นี่อ่อนอยู่
เออเก็บเลยพี่
อ่อนอยู่ตัวนี้นะ
อืม เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บไว้สิ มึงพี่น้องบอกจอยว่าจำไว้จำไว้แถวนี้ว่าสันอันนี้มันแก่แล้วพี่น้องเห็นว่ามันออกดอกขาวๆแต่ ถ้าเราหักนั่นได้แค่นี้แต่อยากได้ยาวๆกว่านี้นะ นี่เดี๋ยวเอาไปดองก็ได้เท่านี้แต่ว่ามัน มันไม่นั่นมันแก่แล้วมันสวยแบบแบบนี้เต็มเลยพี่น้องขาแถวนี้ เนาะ หุ่นใส่ จอยจะเลือกเอาที่มันไม่อันนั้น ที่มันไม่แก่ ผักเสี้ยนพี่น้องเมืองไส้จะลงทางนี้ชันชัน ค่อยๆลงพี่น้อง ยิ่งคุลุนคุลุนลงนี่เสียละจอย <laughs> เพราะว่า เพราะไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเพราะว่าเมื่อเช้าไปฮาโลเกตได้เข้าเมืองได้เมื่อเช้านี่จอย <laughs> ไม่ได้ว่าจะมาป่าดิ <laughs> เออ อันนี้บานี้ทีนี้มาเดิน ก็เลยเห็นก็เลยแวะเข้าป่าเลยว่าสันโอ้สุกเยอะมาก พี่น้องคะนี่ โอ้ยนี่เท่านี้นี่ยังไม่แก่จ้ะพวกนี้นี่นี่ ใครจะเอาไปดอง จอยเพิ่นได้เยอะแล้วเพิ่นเก็บให้ทรายเพิ่นว่า ทรายได้สองถุง คือเราดองแล้วเราก็แช่ช่องแข็งไว้จ้ะ แช่ช่องฟิตไว้
บอกบอกเพื่อนๆด้วยพี่เพราะว่า คนฝรั่งเขาก็กินเขา
เออฝรั่งก็กิน
ถ้าอยากเห็นก็ต้องเข้าไปดูในในยูทูบของฝรั่งอ่ะ
เออไปยูยูทูบยูทูบช่องฝรั่งที่เพิ่นซื้อว่าอย่างเดียวสิเขียนให้ดูเขาก็กินพวกที่ศึกษา ผักป่าเนี่ยเขาก็กินจ้ะ
ป่าดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าผักป่าคนไหนเขาไม่ศึกษาเขาไม่รู้เขาก็ไม่กินอ่ะเนาะ
แล้วแล้วทีนี้ฝรั่งส่วนใหญ่อ่ะเขาจะกินทั้งกระเทียมป่าแล้วก็ผักไอ้นี่
แมนแค่ว่ามันแตกต่างในการปรุงกันเฉยๆของเราเอาไปดองของเขาเอาไปผัดเอาไปทำ
ทำเนยจ้ะ
ซุปเอาไปทำนั่นทำนี่เนี่ยแหละเนาะ
ทำเนยทำเนยทำคล้ายๆไอ้เนย เนยเนยพวกกาเล็กเนยอะไรเงี้ย
เออ
พวกน้ำมันผสมกับน้ำมันเอาไว้ผัดเงี้ยจ้ะ
แมนอุ้ยอันนี้เป็นป่าคักๆเลยนี่พี่น้อง
จ้ะ
ป่าของกระเทียมโอ้มาเมียน ผักเสี้ยนคักๆเลยนี่พี่น้องเอ้ย
แต่คือไม่มีอะไรมาก่อกวนได้นอกจากนกนะ
ป้าดนี่ มีแต่นกพี่น้องนี่ เอาไปล่างเอา
เราเราเอาก้านเนาะ
เออไปไปเอาใบมันออก
อืม
เน้นก้านสำหรับไส้ชอบก้าน
เยอะมากพี่สายเก็บมวนเลยนะ
เก็บสนุกเลยเก็บม่วนเลย
คือเลือกได้เลยจ้ะ เดี๋ยววันหลังจอยจะพามาเก็บเพื่อนๆวันนี้เก็บให้พี่สายเอาไปดองก่อนเอาไป ดองไว้กินช่วงหน้าหนาวเพราะช่วงหน้าหนาวมันไม่มีนะ
เออช่วงหน้าหนาวมันบ่ขึ้นนะพี่น้อง
เอามาใส่จ้ะ
จอยเก็บเร็วๆพี่น้องเอ้ย
อุ้ยข้างด้านหลังมันยังทั้งสองกอนั้นน่ะยังไม่ออกดอกเลยยังเล็กๆอยู่เลย
นี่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 ยังสี่คือกันจอย
โอ้ยาย
หืม
มันมากเลย
อะไรมันบ่
อะไรมันเหรอ
หมายถึง <laughs> เด็ดมันมากเลยใช่ไหม
ใช่เด็ดนี่ดังแบบ สนั่น โอ้ย คือไม่อยากไปไหนแล้วตอนนี้ คืออยากอยู่แต่ตรงเนี้ย
โอ้ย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 
บางบางที่ไม่มีเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ ตอนนั้นเรา ตอนที่จะแสวงหานี่ไม่ ไม่เจอ มาเจอตอนโดยบังเอิญเนี่ยสินะจ๊ะ
พี่
มันจะปนกันกับไอ้ผักตำแยตำแยนะตำแยนี่ เก็บระวังหน่อย ตำแยมันตำมือแล้วมันคัน หุ่นหญิงจอยอันนั้น อะไรนะ ถุง ซื้อเสื้อใส่ได้นั่นถุงใส่เสื้อไปซื้อเสื้อ แวะไปดูร้านแล้วมันมีเสื้อถูกใจก็เลยซื้อเพื่อนก็เลยเอาถุง ให้พี่น้อง
เขาเอาไว้คือเขารู้ไงว่าพี่จะเอามาใส่อะไรนะ
<laughs> ใส่ผักใช่ไหม
เอาเอามาพี่เอาถุงมาตรงนี้ เอาถุงมาตรงนี้หอมหอมดมตะ <laughs> ดมตะ โอ้ยจมูกไม่ได้กินเลยขี้มูกพี่เอ้ย
หอมพี่น้อง
ไปก็ไปเด็ด กินของป่า ฝรั่งเขากินอยู่ขนาดน้ำตาลแยเขายังทำเลย
ตำแยเขาก็เอาไปเฮ็ดไอเอาไปเฮ็ดชาจ้ะ
เออเอาไปทำ ไม่
หลายอย่าง
จอยเห็นจอยเห็นฝรั่งเอาไปทำไอ้นี่ทำทำไอ้ ขนมปังจ้ะ
อืม
ขนมปัง
เอาโดน
นี่ข้างในนี่ยิ่งอ่อน
เออโอ้อันนั้น
นั่น ร้องควรทาง
อันนั้นตอด
ตำแย
ตำแยตอด ตอนแรกว่าจะไป ฟาร์มทุ่งน้ำมันก็คือคงไม่ไปแล้วจ้ะ
นี่ไปนี่
เนาะ <laughs> เดี๋ยวจึงไปถ้ามีเวลาหมายถึงว่าเก็บอันนี้ก่อน <laughs> เออ
ใกล้ๆนี่ เก็บของกินก่อน
ใช่ชอบกินแต่ก่อนไม่กล้ากินพี่น้องหมายถึงว่า เห็นแต่ใน YouTube ว่าเขากินเราก็ แต่ว่าดูอยู่ว่ามันเป็นยังไงเนาะว่างั้นโอเคไว้จอยพากินแบบนี้นะพี่สายมันอร่อยจริงๆด้วยค่ะพี่น้อง สมคำล่ำลือก็เลยชอบติดใจเลยเพราะใช่ชอบอยู่แล้วผักดองนี่ ผักดองแต่ว่าถ้าถ้าไส้ไปปลากับจอยนะถ้าเห็นเห็ดนะ ไส้ไม่ได้หรอกจอยคุบหมด เพราะว่าจอยเร็วจ้ะ <laughs> เร็ว
อ้วนอ้วนแต่เร็วจ้ะ
เร็วมากเลยนะนั่นจอยนั่น
เห็นเห็นอ้วนแต่เร็วอยู่
เห็นตุ๊ปุ๊แบบนั้นน่ะเร็วขนาดนี้พี่น้องตาดีพร้อมนี่นั่น พี่ไส้พี่ไส้เอิญพี่ไส้ก็ไปจ้องอยู่อีอยู่ไหนอยู่ไหนเลย <laughs> ทางทางน้องก็เอิญพี่ไส้พี่ไส้จนต้องชี้ตรงที่ตรงนี้ตรงนี้เออโอเคยังเห็นนะนะพี่น้อง สายตาไม่ดีเหมือนไปเก็บเห็ดกับแม่เหมือนกัน แม่ก็บอกชี้นี่ไงลูกนี่ไงลูกลูกก็บ่เห็นนอกจากจะชี้ตรงนี้เลยตรงนี้ถึงเห็นพี่น้อง เป็นแบบนั้น หากินบ่หมานเขาเอิ้น หากินไม่หมานเขาเรียกภาษาอีสานจอย อันนี้แก่แล้วหักไม่ได้ ต้องเดินไปกับจอยต้องให้จอยบอกว่ากินตัวนี้กินได้ตัวนี้กินไม่ได้นะพี่น้อง ไม่งั้นจะเก็บมามั่วจอยว่าไม่กล้ากินด้วยหรอกพี่ไซเก็บเห็ดนี่มา <laughs> สองคนก็คุยกันสนุกด้วยพี่น้องสองคนนี้คุยหยอกกัน เหมือนพี่เหมือนพี่กับน้อง
เออไม่ไม่เคยทะเลาะกัน
เออ อยู่กันแบบสบายๆพี่น้องคะ
ชอบคุยเล่นกันนี่
เออคุยเล่น
ไม่ชอบซีเรียสนะพี่
อืม ป๊าด
หลายอย่างเลย
แมน นี่ก็คือใบใหญ่นี่ใครไม่เอาถ้าจะเด็ดส่วนใหญ่จะเอาใบออก แล้วมันหัก
แต่แถวเนี้ยมันจะมีแต่นกไงแต่อย่าไปกินใบมันแค่นั้นคิดว่าใบไม่สะอาดก็อย่าไปกินใบ
แมนมีนก นี่ หักเปาะนี่เอาได้
กินก้านเอา โชคดีที่พี่ชายกินก้าน
นี่ได้ ถ้าหักต่ำๆมันจะหักไม่ได้เห็นไหมนี่แบบนี้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างหักไม่ได้นี่คือแก่ อันนี้คืออ่อนหักได้เปาะเลย อืมสนใจปะ <laughs> นี่เอาใบออก มันก็หัก
เอาก็เออนะ
เห็นไหม นี่คือแก่
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ให้เขาดูตรงนี้ นี่เนี่ยนะ เนี่ย
เออ นั่นคืออ่อน
นี่โอ้อวบอวบ
อวบ อืม อวบอัน อันนี้ขึ้นต้องขยับขึ้นมานาน
อวบอันเข้าคันโอเค
เออ <laughs>
คุณมีเสน่ห์ก็ดูต้นนั่นน่ะกระเทียมป่า
เออ อันนั้นก็เป็นกระเทียมป่า มีทุกอย่างที่นี่ ในป่านี้
ในป่า
พุ่น ได้อีกถุงหนึ่งเลยขัน ไป ไปขันสมพี่น้อง
เอาไปดอง
ดอง ไปดองภาษากลาง นี่ งามๆพี่น้อง
น้ำยาตอดอ่ะ
อืม ตำแยระวังเวลาเก็บ มันจะชอบขึ้นใกล้กับตำแยพี่น้องคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นตำแย แต่ก่อนใช้ดูไม่ออก ตอนนี้ดูออกแล้ว อันนี้ดูออกแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร เรียนรู้ไปเรื่อยๆพี่น้องคะ
ใช่
อืม จะสอนกินเห็ด กินนี่แหละ ไอ้อย่างเฮ้ยนี่เฮ้ย
กาเล็กมูสตาร์ด
เออ แล้วก็
กระเทียมป่า
กระเทียมปลา แล้วก็เห็ดเนี่ย
อืม เห็นเรียกหมาละ
โอ้จำไว้พี่น้องคะนี่แหละ ปลานี่แหละ
นี่นี่ยาย
โอ้ยพี่น้อง ว่าสิไปแล้ว เอ้า เดี๋ยวลากันไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปเก็บอันนี้ คลิปเก็บผักป่าหุ่นจอยเอิญพี่ชายพี่ชายอยู่หุ่น
มาจ้ะ นู่นกำลังแบบ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นจอยก็พาเก็บตรงเนี้ย อืมเจ๊สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ ได้ยินอยู่ว่ามันจอยบอกกับพี่นะจอย บอกกับโทรศัพท์ตัวนี้
จอยคุยกับโทรศัพท์พี่สายพี่สายตกใจอึ้งเลย
โอ้ เออนึกว่าเอิญก็เอิญพี่ได้ยังไงจอย
เออนี่ดูเนี่ยโอ้โหแบบ ปั๊วปั๊วเลยเพื่อนดู ตัวนี้จะงามเนาะ เราเราอ่อนมากเลย
อืม
นั่น โอ้ยายเอ็ม ทำไมมันมีความสุขขนาดนี้ คุยกับพี่สาย
พี่ก็ไม่แน่ใจว่าจอยคุยกับใคร
นั่นเขาบอกคุยจอยคุยกับใครเพื่อนๆจอยถ่ายเพื่อนๆดูพี่ก็บอกว่าจอยคุยกับใครเงี้ย